รถขุดนำเข้าใหม่คันนี้ Kobe SK60-C มาในรูปแบบตู้เก๋งบูมตรงแท็กเหล็ก แล้วก็ใบมีด ออปชั่นครบมากครับ คันนี้คุณลูกค้าได้เป็นรถนอกนำเข้าเลย ที่สำคัญรุ่นตลาดแบรนด์ยอดฮิตเลย ใครๆก็ใช้โกเบครับ boom arm ตัวนี้ยาวสวยนะครับ สามารถตักขึ้น 6 ล้อได้แบบสบายๆ มีการ์ดกันกระบอกไฮดรอลิกมาให้เรียบร้อยทางด้านล่าง สีสันเดิมๆ เป็นรูปแบบสีเขียวโกเบก็จะใช้เป็นสีเขียวเป็นแบรนด์หลักของเขานั่นเอง มีลายยักษ์ไปพร้อมต่อหัวยักษ์ได้ หัวสว่านได้ ยกตัวลอยได้แบบสบายๆ บุ้งกีได้เป็นบุ้งกีขนาดใหญ่ จุดินได้เยอะ เวลาลูกค้าขุดดินจะทำงานว่องไวมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ช่วงล่างแท็กเหล็กคันนี้สภาพสวยมีใบดันมาให้ครบๆ สามารถดันดินปรับพื้นที่ต่างๆได้ คุณลูกค้าครับ ความกว้างของแท็กคันนี้อยู่ที่1เมตร95เซนก็สามารถขนย้ายได้โดยง่าย ฐานล้อไม่กว้างมากจนเกินไปนั่นเอง เป็นไซส์กระทัดรัดคล่องตัวอยู่ ในส่วนของตู้เก๋งภายในกว้างๆ control เป็นระบบสั่งการด้วยน้ำมันทำให้คนขับขับง่ายนะครับ ขับนานๆไม่เมื่อย เพราะว่า control ค่อนข้างเบามากนั่นเอง ตัวเดินจะอยู่ทางด้านหน้า เครื่องยนต์มาในรูปแบบเครื่องยนต์ขนาด 4 สูบ หัวฉีดระบบไดเรกเครื่องก็นิ่มนวลประหยัดน้ำมัน และปั๊มไฮดรอลิกเป็นรูปแบบปั๊มนิ้วแล้ว คันนี้นะครับผมท่านใดที่กำลังเล็งอยู่กำลังมองหารถไซส์ 60 อยู่ บอกได้เลยว่าซื้อได้รีบซื้อกันเลยทีเดียวครับ ในราคาขายลูกค้าเบาๆไปเลย เพียง 399,000 บาท ตัดสินใจซื้อตอนนี้ผมแถมให้ทันทีส่งฟรีทั่วประเทศไทย ที่สำคัญนะครับ ราคานี้ต่อรองมาได้อีกนะครับผม ขายได้ขายทันทีแน่นอนลูกค้าใส่ราคามาได้เลย ฝ่ายขาย 061-696-0160 ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ